สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel บ้านคุณหนุ่ม เย้ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ อยากจะมา อ่าถ่ายบ้านให้ดูนะครับ ก็เหมือน home tour แหละ คือ ที่แล้วมาคลิปแล้วแล้วมานี่คือพาไปดู ชั้นบนห้องนอน ชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นบ้านทาวน์โฮม อันนี้ ชั้นแรกห้องรับแขกยังไม่ได้พาไปดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็เลยว่า <coughs> วันนี้แดดดีเนาะก็เลยว่าจะพาไปดู บ้านซะหน่อยนะว่า ห้องรับแขกในบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ห้องรับแขกห้องครัวอะไรพวกนี้นะครับ เพราะไหนๆก็ดูมาเกือบหมดบ้านแล้ว แต่ว่าห้องรับแขกอะไรก็ยังไม่ได้พาไปดู งั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูทั้งหมดของในตัวบ้าน ไปกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าตั้งแต่หน้าบ้านนะ บ้านของเราก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ ก็อันนี้ด้านหน้านะ ด้านหน้าบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หน้ากว้าง ห้าจุดห้า นะ ก็จะจอดรถได้หนึ่งคัน แล้วก็ข้างๆก็ผมก็ทำเป็นแบบ ที่วางรองเท้าวางต้นไม้อะไรพวกนี้นะ วางต้นไม้ไปก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆเนี่ย ผนังติดกันเนาะ แล้วก็แต่ข้างๆผมจะเป็นห้องมุมนะ ก็จะไม่ติดกับใครนะ ก็ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะทำเป็นแบบ สวนนั่งเล่น ได้เนาะ ปลูกต้นไม้นั่งเล่นตรงนี้ได้ อืม นะครับ อ่า แล้วก็ชั้นสองก็ประมาณนี้ เป็นทาวน์โฮมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเข้ามาในตัวบ้านกันเลยดีกว่า อันนี้ เป็นเหมือน digital door lock นะ เราก็ แตะนิ้วแบบนี้ก็จะขึ้นเปิดได้แบบนี้นะครับ โอเค พอเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นโซฟาตัวนี้ ก็โซฟาตัวนี้ก็ ikea นะ พวกหมอนอิงแล้วก็ หมอนต่างๆ นี่ก็มาจาก ikea บ้างโรบินสันโฮมบ้างนะ ตัวนี้ โซฟาตัวนี้ก็นั่งนั่งสบายมากเลย อันนี้นั่งได้สามคนเลยนะ ตัวใหญ่ โซนนี้ก็จะเป็นแบบ โซนรับแขก นะครับ ผ้าม่านเราก็ใช้เป็นม่านแบบเบาๆแบบนี้นะ เราเพราะว่าตรงนี้แสงแดดมันไม่ได้ส่องไง เราก็เลยไม่ต้องติดม่านแบบที่เป็นม่านทึบหรืออะไรเนาะ มันก็เนี่ยพอโดนลมก็จะรู้สึกพลิ้วๆแบบนี้ มันรู้สึกแบบสบายกว่าที่เราจะใช้ม่านทึบๆมานะ อืม เพราะว่า หน้าบ้านเราแดดมันไม่ได้ส่องมาตรงหน้าบ้านอยู่แล้ว ก็มีความจำเป็นที่จะต้องติดม่านทึบหรือม่านอะไรเนาะ โอเค ส่วน กระจกตัวนี้เราก็ติดเป็นฟิล์มนะ ตัวนี้เป็นฟิล์มติดไปแล้วนะ เป็นฟิล์มของ สาม เอ็ม นะครับ เป็นฟิล์มกันฟับ กัน ยู วี กันความร้อนนะ ติดทั้งบ้านนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบใสนะ ส่วนตัวแล้วเราไม่ชอบติดเป็นฟิล์มดำเนาะ เพราะว่ามันจะพอมองจากข้างนอกมันจะดูแบบ ไม่เข้ากับตัวบ้านนะ มันจะเป็นสีแบบทึบๆนะ เราอันนั้นเราก็ไม่ชอบนะ เราก็เลยติดแบบใส แต่ว่ากัน ยู วี ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นมูลี่นะครับ คือจริงๆตรงเนี้ยตอนแรกก็ว่าจะติดม่านแหละ แต่ตอนไปซื้อม่านก็ลืมว่าเรามีหน้าต่างตรงนี้ด้วย ก็เลย ซื้อมูลี่มาติดแทนเนาะ เป็นเก็บตกตัวนี้เราก็จะสามารถปิดได้แบบนี้ ก็จะเป็นมูลี่แบบนี้ สามารถปิดได้เนาะ มันเป็นสีไม้ๆแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ อบอุ่นดี นี่เปิดได้แบบนี้นะครับ ให้แสงเข้ามา แล้วก็รูดสามารถรูดขึ้นได้ โอเค ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของ เก็บพวกของแบบกระจุบกระจิบนะครับ ก็มีต้นไม้ มีพวกนาฬิกา กรรไกร เป๋าตังเนาะ แล้วก็ตัวนี้ เป็น ปลั๊กกล่องปลั๊ก กล่องปลั๊กตัวนี้เราก็จะซื้อกล่องมาแบบนี้นะ เพื่อเก็บพวกปลั๊กให้มันดูเรียบร้อยเนาะ อืม เพื่อความสวยงาม แล้วก็มีสายชาร์จเนี่ยนะ เต็มไปหมดเลย คือเพื่อจะได้แบบ สายชาร์จนี่ก็จะมีเกือบทุกจุดของในบ้านนะ เพราะว่าจะได้แบบนั่งตรงไหนก็ชาร์จได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่เทียน ตัวนี้ก็จะเป็นกระป๋องเก็บกุญแจรถที่ปั๊ม เวลาคนเข้าออกนะ แล้วก็เหรียญต่างๆเนาะ ก็ไว้ในนี้ให้มันเรียบร้อย แล้วก็ มีเป็นโต๊ะ เอ้ย เป็นเหมือน โต๊ะข้างโซฟานะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เล็กๆตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลย สีก็โอเคนะ เก็บ ต่างๆให้มันดูเรียบร้อยนะครับ พัดลม พัดลมตัวนี้จะเป็นของ xiaomi ก็จะเป็นสีขาวแบบดูมินิมอลมินิมอลเนาะ ก็จะเข้ากับบ้านดี ตัวนี้ก็จะเป็นสตูสามารถนั่งเล่นได้ ตัวนี้แบบเพื่อนมาบ้านก็คือชอบมากนะ สามารถเอาเท้าไปเท้าขาได้อะไรอย่างเงี้ย ให้เมื่อย กันเมื่อย <coughs> แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายเนาะ ก็เอาไว้แบบเวลาเราดูทีวีไปแล้วเราก็ออกกำลังกายไปตรงนี้ได้เนาะ อืม ถัดไปก็จะเป็นรูปภาพเนาะ รูปภาพหลังโซฟา ตัวนี้เราเราตั้งใจว่าเราจะทาสีนะ แต่ยังขี้เกียจขี้เกียจอยู่นะ เราคิดว่าจะทำอะไรกับกำแพงดีก็เลยเอารูปมาติดไว้ก่อนละกัน ไม่ให้มันโล่งเกินไปเนาะ ส่วนข้างหลังก็เป็นมีไฟซ่อนอยู่ตรงหลังโซฟาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ หลังโซฟา ให้ได้แบบฟีลลิ่งแบบอบอุ่นหน่อย ตรงพื้นก็จะเป็นเสื่อ เสื่อตัวนี้เป็นของ พี ดี เอ็ม นะ เพราะว่าเนี่ยคล้ายๆเสื่อ พี ดี เอ็ม เขาจะมีเหมือนกับเป็นเสื่อเหมือนเสื่อชาวบ้านธรรมดาที่ที่ทุกคนเคยเห็นตอนเด็กๆอะนะ แต่แบบคือข้อดีคือเขาไม่มีฝุ่นไง คือไม่เก็บฝุ่นตัวเนี้ย แล้วเราเคยใช้เป็นพรมที่มันเป็นผ้านะ ตัวนั้นคือจะเก็บฝุ่นเก็บอะไรเยอะมาก เราก็เลยคิดว่าเราใช้เสื่อแบบนี้ดีกว่านะ มันก็เปลี่ยน mood and tone ของห้องได้ดีนะ คือก็ทำให้ห้องมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ อืม โอเค ถัดไป ถัดไปก็จะเป็น เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เก้าอี้ เก้าอี้พักผ่อนอะเป็นเหมือนโซฟา เป็นเหมือน armchair อ่าเขาเรียก armchair นะ ก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้นะ เป็นชอบมากเลย เพราะมันเป็นกำมะหยี่นะตัวนี้ ลูบๆไปมันก็จะลื่นๆแบบนี้นะ feeling นั่งสบายมาก แต่จะต้องเอาเบาะอะไรมาหนุนนิดนึง ตัวนี้ก็ของ ikea เหมือนกัน ชอบมาก feeling นี้ คือเบื่อ เราเบื่อสีที่มันแบบ สีขาว สีเนื้ออะไรพวกเนี้ย สีครีมเนี้ย เราเริ่มเบื่อแล้วไง เราก็เลย เราก็เลยหาสีสันให้ห้องก็คืออาจจะเป็นหมอนอิงบ้าง แล้วก็เป็นเก้าอี้นวม เป็นพวกเนี่ย armchair อย่างนี้บ้างเนาะ ก็เพิ่มสีสันให้กับห้องดีนะ แล้วก็พวกไฟต่างๆนะ ก็จะมีตาม ตาม ตามห้องตามมุมนะ ตัวนี้ตอนแรกเขาให้มาเป็นโคมซาลาเปานะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นโคมแบบนี้นะ ของ ikea เหมือนกัน อืม โอเค ส่วนถัดไป ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบ เหมือนกับว่าเอาไว้ ใช้ work from home นะ ก็คือเป็นโซฟาตัวเล็ก แล้วก็ มีโต๊ะสำหรับวางโน้ตบุ๊กนะ แล้วก็ทำงานตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็จะเป็นชั้นหนังสือ แต่ว่าไม่ได้เก็บหนังสือนะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเก็บ เป็นเหมือนบอร์ดเกมนะ เพราะว่า เพื่อนๆเราจะชอบเล่นบอร์ดเกมมากเลย เขาก็มาเล่นกันที่บ้านเราเนี่ยนะ อืม ทุกคน นี่นะครับ นี่มองออกไปก็จะเป็นสวนข้างบ้านเนาะ แบบนี้ แต่ว่านี่เราช่วงนี้ฝนตกนะ เราเลยคุมพวก ตัว มานั่งกับตัวโต๊ะเก้าอี้นี่ตรงนี้นะ เพราะมันเป็นเหล็กกับไม้นะ ก็คุมไว้หน่อยนะ ก็จะมองเห็นต้นไม้เป็นสวนข้างบ้านตรงนี้นะ โอเค โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ โคมไฟ โต๊ะอาหารนะ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็มองมองมองทะลุไปก็จะเป็นห้องครัวนะ ส่วนด้านนี้ ด้านตรงข้ามก็จะเป็น เป็นตัวที่เป็นตู้เป็นเป็นตู้เก็บของนะครับ ก็คือเราชอบไม่ให้ เราไม่ชอบที่มันไม่มีของวางอะไรระเกะระกะรกๆนะครับ แล้วก็ ก็เลยมีตู้ตัวนี้มา ตัวนี้ก็ขนมาจากคอนโดนั่นแหละ ก็คือช่วยเก็บ อะไรได้ดีมากเลย เพราะว่า เวลาเราของอะไรรกๆที่เรานึกไม่ออกเราก็ยัดๆเข้าไปในเนี้ย ซึ่งในนี้ก็จะมีของเต็มไปหมด เนี่ย แต่จุมากเลยนะ ก็คือแบบ เก็บของได้เยอะมากในนี้ อืม แล้วสีพอปิดแล้วมันก็จะเหมือนกับ เป็นสีขาวแบบก็จะไม่รกอ่ะ ก็จะดูไม่รกเนาะ อืม แล้วยังมีตู้อีกใบตรงข้างหลังโต๊ะกินข้าวตู้นี้นะ ก็จะสามารถเก็บของได้เหมือนกัน อืม ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำอ่ะ ตรงนี้ให้ดูมุมรวม แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมทีวี ก็จะมีพัดลม พัดลมตัวนี้นะ ซึ่งตอนแรกเราก็ ช่วงนี้ work from home บ่อยก็ไม่อยากเปิดแอร์ตลอดเนาะ เราก็เลยซื้อพัดลมตัวนี้มานะ ตัวใหญ่มันเป็นเหมือนพัดลมอุตสาหกรรมนะ แต่ก็เน้นเอาเป็นสีขาวเนาะ ตัวเนี้ยเป่าทีก็ เย็นได้ทั้งบ้านเนาะ อืม แล้วก็ตัวนี้เป็น เครื่องฟอกอากาศของ xiaomi นะครับ ก็เป็นสีขาวก็เข้ากันดี กับบ้าน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชั้นวางทีวี นะ เอามาดัดแปลงของ ikea นะ ก็คือเอามาวางนอนแล้วก็วางทีวีได้แบบนี้นะครับ อื ทีวี แล้วก็มี ตัวนี้ตรงมุมบันไดที่ว่างอยู่ก็จะเป็นเหมือน ที่แขวนกระเป๋าหมวก แล้วก็วางหมวกกันน็อกหรือว่าวางอุปกรณ์อะไรได้เนาะอืม ก็จะแขวนอยู่ตรงนี้นะ ก็มีชั้นวางโชว์ของนิดหน่อยๆ ครับ ตอนนี้มาให้มองมุมรวมของบ้านนะก็จะประมาณนี้ มองจากด้านนี้นะครับ แล้วมองออกไปด้านนอก โอเค เดี๋ยวถัดไปนะ เราก็จะเข้าไปในดูในครัวกันนะ เปิดประตูห้องครัวกันเลย นะ โอเค ถัดมาดูในครัวนะครับ ก็ มุมนี้นะ ก็จะเป็นมุมเหมือนกับลอนดรี้นะ ก็จะมีเครื่องอบ เครื่องอบตัวนี้นะ นี่เครื่องซักผ้านะครับ อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชั้นสำหรับเก็บพวก ของ พวกเครื่องซักผ้า เอ่อ พวกแฟบ พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ น้ำ สบู่ล้างมือ น้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อที่ ikea เหมือนกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันมีที่ว่างนะ แล้วก็แบบสามารถอันนี้เก็บได้เลื่อนได้เนาะ ก็ดีนะ เป็นระเบียบดี ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่เก็บ ผงซักฟอกกับ พวก อะไรนะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ เราเอามาเทเป็นน้ำเนาะ เราเอามาเทใส่ขวดแบบนี้มันก็ดูแบบ ขาวดีแบบสวยงามเป็นระเบียบดีนะครับ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ก็จะมี เครื่องอบขนมปัง เครื่องทำกาแฟนะครับ ก็มีชากาแฟอะไรอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพแต่ว่าตรงนี้มันเบี้ยวนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะหลุด เดี๋ยวต้องหาอะไรมาติดให้มันอยู่ นะครับ โอเค มุมนี้นะ มุมชากาแฟแล้วก็มุมลอนดี้ ส่วน ไม้นี่ก็คือเราก็ได้จาก ท็อป ท็อปไม้ของครัวมันเหลือเนาะ เราก็เลยเอามาวางพาดพาดบนเครื่องซักผ้านะ ปรากฏว่ามัน เข้ากันพอดี แล้วมันก็วาง วางแล้วมันก็อยู่เลย เพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะ เวลาซักผ้ามันก็ไม่ปลิวกระเด็นไปไหนนะ มันก็ ซักได้ตามปกตินะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็ไปดูในคลิปที่เราเคยทำไว้แล้วเนาะ ว่าเวลาซักผ้ามันจะสั่นยังไงเป็นยังไง แล้วมันจะ ปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ แต่นี่เราก็ใช้มาครบปีแล้วนะ เมื่อยังไม่เป็นอะไรนะ แล้วก็ค่อนข้างดีเลย นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ตัว ชั้นชั้นวางรองเท้านั่นแหละขนมาจากที่คอนโดเนาะแต่ว่า เรารู้สึกว่ามัน ตอนนี้มันไม่ได้ใช้ไงเราก็เลยมาวางไว้ที่หลังบ้านก่อนเนาะตรงนี้ก็เป็นที่แขวนผ้าขี้ริ้วนะ แต่ก็ อยากจะขายต่ออยู่เหมือนกันเนาะชั้นวางตัวนี้ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนละกันก็เอาไว้แขวนนู่นแขวนนี่แล้วก็วางของ พวก อุปกรณ์ต่างๆเราก็วางไว้ในกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นรองเท้าใส่ในบ้านแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ม็อบกับไม้กวาดเนาะ ไม้ม็อบกับไม้กวาดตัวนี้ก็ ดีอันนี้ใช้ดีนะเป็นมินิมอลมากเหมือนกับวางไว้ก็สวยงามด้วยไม้ม็อบก็ไม่เกะกะฉีดได้เลย ฉีดแล้วก็ถูได้เลยเพราะมันมีที่ใส่น้ำตรงนี้นะก็สะดวกดีเหมือนกัน ส่วนพื้นตัวนี้จะเป็น พื้น spc นะก็คือมันเหลือตอนที่มาติดตั้งเนี่ยติดติดตั้งที่ห้องนั่งเล่นเนี่ยที่ถ้ามองไปก็จะเห็นเนี่ยห้องนั่งเล่นจะมีติดตั้งพื้น spc อยู่นะ คราวนี้มันเหลือเวลาเขามาปูแล้วมันเหลือเราก็เลยเอามาปูเองตรงนี้นะแล้วก็ไปซื้อขอบมาเพิ่มขอบเก็บตัวนี้มาเพิ่มเนาะ เพราะว่าเราคิดว่ามันเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไงเราก็เลยเอามาเอามาติดตั้งตรงนี้แทน นะครับ โอเค ส่วนนี่ บนหลังตู้เย็นนะก็จะเป็นพัดลมแล้วก็เป็น ตัว เก็บเก็บขนมเก็บอะไรตรงนี้ต่างๆนะตู้เย็นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวาง หม้อหุงข้าวเครื่อง อ่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ อันนี้เป็นเครื่องดักยุงนะ เอาไว้ดักยุงเวลายุงเยอะนะเพราะว่ามันติดข้างสวนตรงนี้นะโอเค ถัดไปนี้จะให้ดูมุมครัวตรงนี้นะครับ นี่เป็นห้องครัวนะ ห้องครัวโดยรวมก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ทั้งชุดนี้ก็ของ ikea เหมือนกันนะ เฉพาะชุดครัวก็ประมาณ หกหมื่น บาทนะเพื่อนๆก็อันนี้เราเคยโพสต์เป็นรูปอะไรหลายๆหลายหลายครั้งแหละ รู้สึกว่า ทุกคนก็จะชอบมากเพราะว่ามันออกเป็นแนวครัวฝรั่งเนาะขาวๆเนาะแล้วก็เป็น top ไม้แบบนี้ ก็นี่แหละเป็น top ไม้ครัวนะที่เหลือเราก็เอาไปทำเป็นเนี่ย มุมที่เป็นที่วางซักผ้าแล้วก็มีวางชากาแฟเครื่องอบตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่แขวนหม้อแขวนอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่คว่ำจานที่คว่ำจานตัวนี้ดีมากเลยนะก็จะมีแบบ น้ำตรงนี้สามารถไหลเข้ามาตรงนี้ได้ นะ โอเค คือจะบอกว่า จากที่ใช้ชุดครัว ikea มา ประมาณครบปีแล้วนะ รู้สึกว่ามันดีนะ คือท็อปไม้ตัวเนี้ย จริงๆก็ไม่ได้ต้องดูแลอะไรมากมายนะเพื่อนๆ มัน มันแค่เราไม่ปล่อยให้น้ำมันนองอ่ะ ข้ามคืนข้ามวันอ่ะ มันไม่บวมเด็ดขาด เพราะว่าไม้ที่นี่มันค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว เป็นไม้วีเนียร์นะ เขาบอกมา แล้วก็มันมีความสวยงามด้วย ก็อาจจะทาน้ำมันลงน้ำมันที่มันเอาไว้ทาเฉพาะอ่ะ ต่างๆอ่ะได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครัวตัวนี้เราจะเปิดไฟด้วยดีกว่า ให้มันสวยงาม โอเค นี่นะ ครัวตัวนี้เราเปิดไฟตรงนี้ได้นะ เรามีไฟ ไฟอยู่ตัวนี้ นะครับ ไฟจะอยู่ตรงนี้ อืม ก็ติดตั้งไม่ยากนะ ติดตั้งเองได้นะ ไฟพวกนี้ แต่ว่าชุดครัวนี่เราจ้างเขามา เราจ้างเขามาทำนะ เพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะนะ เราเลยไม่กล้าทำเองนะ โอเค ส่วนฟังก์ชันนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็วางไมโครเวฟ เป็นช่องวางไมโครเวฟตัวนี้ ส่วนตัวนี้เลื่อนออกมาได้เนาะ เก็บ พวกหม้อ กระทะ ฝาหม้ออะไรต่างๆเนาะ ก็เรียงไว้ตรงนี้นะครับ อืม อันนี้จะเป็นตู้ใต้ซิงค์ ตัวนี้ก็จะ เก็บพวกของข้าวสารหรือว่าอุปกรณ์นี่ ตัวนี้มันเลื่อนออกมาได้นะ เป็นอุปกรณ์พวกสกอตไบรท์หรือถุงมือหรืออะไรพวกนี้นะ ที่เป็นสต็อกของเราได้อยู่ตรงนี้ โอเค น้ำยาเช็ดกระจก น้ำยาทำความสะอาดอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถุง เก็บถุงได้ อันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำตรงนี้นะครับ ติดตั้งเองไม่ยากนะ เครื่องกรองน้ำ ส่วนฟังก์ชันตรงนี้นะ จะเป็นเหมือนกับ ช้อน ตะหลิวกรรไกร อะไรต่างๆเนาะ ก็อยู่ตรงนี้เนาะ คือชอบ ikea อย่างหนึ่งตรงที่ว่าลิ้นชักเขา มันคือ mechanic เขาดีมาก มันลื่นไหลมากดูสิ เห็นไหม เนี่ย แล้วมี soft close ด้วย นี่ พวกจานชามอะไรเราก็คว่ำไว้อยู่ตรงนี้เนาะ อืม จานชาม ก็เหมือนกันจานชาม คว่ำอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเตาอบ ก็จริงๆก็เอาเผื่อไว้เนาะ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้บ้าง แต่ว่ามันก็สวยงามดีนะเพื่อนๆ ถึงไม่ได้ใช้มันก็ เหมือนโชว์ได้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็ เก็บพวกถาด พวกตะแกรง ห่อฟอยล์ต่างๆเนาะ และตัวนี้ก็จะเป็นเก็บพวก ชั้นน้ำปลา น้ำตา เอ่อ น้ำปลา น้ำมัน อะไรต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ และที่ว่างตรงนี้เราก็ซื้อชั้นของชั้นของ ikea มาเสริมอีก ก็จะเป็นชั้นวางแบบนี้นะครับ อืม เก็บเครื่องปรุงอะไรได้อีกเยอะเลย โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น ที่หูดดูดควันนะ อืม ก็จะประมาณนี้นะห้องครัวเรา มองออกไปก็จะเป็นกระจก แบบนี้นะ เวลาทำกับข้าวเราก็เปิดกระจกออกมาเนาะ แล้วก็ ให้เราก็เปิดฮูดดูดควันช่วยด้วยเนาะ แล้วก็ เปิดกระจกช่วยด้วยให้มันระบายอากาศแบบนี้ ตัวนี้เป็นผ้าม่านเนาะ ผ้าม่านนี้คือ ก็ไม่ได้เปิดอะไรนะ เวลาทำกับข้าวมันก็ เราก็ปัดไปที่อื่นเนาะ มันก็ไม่ได้เปิดเพราะฮูดดูดควันก็ช่วยแล้ว คือที่มาที่ไปของม่านตัวนี้คือมันเหลือ <laughs> มันเหลือจากที่คอนโดเรารู้สึกเสียดายเราก็เลยมาแขวนตรงนี้นะ อืม อันนี้มุม มองออกไปด้านนอกครัวก็จะเป็น เป็นห้องนั่งเล่นตัวนี้ จะเห็นห้องนั่งเล่นเนาะ อืม แล้วด้านนี้ก็จะเป็น ถังขยะ มีแยกขยะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมี กรอกน้ำตัวนี้นะ จากเครื่องกรอง อันนี้เป็นกล่องใส่ถุงขยะเนาะ นี่หอมกระเทียม นี่ไข่นะครับ นี่ประตูบานเลื่อนนะ มองออกไป มองเข้ามาจากอันนี้นะ ห้องครัว ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้วออกไปข้างนอก ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เวลาทำครัว ก็จะเจอปั๊มน้ำตัวนี้ แต่ปั๊มน้ำตัวนี้ก็ มีต้นไม้มาบังๆหน่อย ก็ดูสวยงามดี นี่นะ นี่นะ มองออกไป ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าใบเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกเราเลย ปลดออกมาก่อน เพราะเดี๋ยวน้ำมันขังแล้วมันเป็นท้องช้างเนาะ อืม มองไปก็จะประมาณนี้ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ห้องครัวเนาะ เป็นชั้นแรกของบ้านทาวน์โฮมของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากดู ห้องนอนและชั้นบนห้องรับแขกนะ ก็ ไป ดูกันได้นะที่คลิปที่เคยโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ ถ้าใครชอบไอเดียเนาะก็ถามกันได้นะครับ สงสัยอะไรเกี่ยวกับ ห้องต่างๆของใช้ในบ้านต่างๆนะครับ ก็ ถามกันมาได้นะทุกคนในคอมเมนต์หรือว่าจะ inbox มาก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ายังไงถ้าชอบไอเดียก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย